ลงไปแล้วครับ
ไปแล้ว
จิระศิลป์ จิระศิลป์ใช่ไหมจิระศิลป์คงชนะอีกแล้ว ยอดเลยจิระศิลป์คงชนะเลย คงชนะ นี่ไงนี่ไง อ่าวลึก ใต้
บอลอยู่กลางสนามแล้วครับ
วันนี้ไม่รู้มีมีเมนูอะไรนะ
วันนี้มีเมนูด้วย
ฮะ อาจารย์ดิว
จะดูเมนูผัดกระรอกผัดกระรอก
ขัง ขังขาวขังขาวแม่ไก่ใช่ไหม
ผัดกระรอกผัดงูเหลือม ล่าสุดล่าสุดไปลากงูเหลือมมาเมื่อเช้านี้
เออ
ครับผม เปลี่ยนลูกก่อน อ่าไปเอาไป โอเคคุณดิว ผัดงูเหลือมโอเคนะ โอเคครับ ผัดงูเหลือม
ได้ครับนี่ดาราครับดาราของแท้
อ่าดารา มาเช็คความพร้อมครับคู่นี้สิบสองปี ใช่ อ่าวลึกใต้พบกับบ้านเขานิเวศครับสิบสองปีชาย
ครับผม เสื้อสีน้ำเงินทีมจาก
สีน้ำเงิน อ่าวลึกใต้
อ่าวลึกใต้ครับ
ครับผมสีส้มเป็นไงเขานิเวศ
ใส่เสื้อ เสื้อกลาง
เอาละ เป็นไงคุณยุ่งเป็นไง
โอเคครับ
คุณยุ่งเป็นไง
เจ็ดนาทีนี้เขาจะไม่
ใช่ ใช่
ไม่หยุดพูดเลย
ไม่หยุดเลย
เขาจะสั่งงานตลอดทั้งเจ็ดนาทีเสียงแหบแห้งตลอด
อ่า
เห็นไหมครับนี่
ครับ
นี่ พอเข่งนี้เสร็จเดี๋ยวแกจะไปพากเรือยาวต่อ
เอ้า อ่าเฮ้ยเลย โอ้
เอาใช่ เออ
น้องไหน ตอนนี้พี่จนนักหนา โอ้ยมองเอามองก็ดีอย่ามองกันสิ พี่มีความสุขได้เห็นพี่เราพี่ต้อยมีความสุขพี่ก็ดีใจแล้วอาจารย์ตือมีความสุขพี่ก็ดีใจแล้ว รักไม่ต้องมากรักน้อยๆแต่รักนานๆอืม อ่าโอเค รักน้อยๆรักนานๆขอให้มีความสุขขอให้มีความสุข
ห้าจุดต่อศูนย์
ครับ โอเค ชอบ หารับนามไปห้าจุดต่อศูนย์นะจ๊ะ
ครับผม
ครับผม นี่หัวหน้าใหญ่ผมมาแล้วยังไม่ได้ทานข้าวตั้งแต่เช้าเนี่ยหัวหน้านิพนธ์ต้องทานกาแฟทานข้าวก่อน
เอาครับเริ่มเล่นกันใหม่ครับบ้านเขานิเวศ
ครับ
เบรกครับเบรกอ่าไม่ถึงสิบเมตร
จ้า
จากการเตะเริ่มเล่น ตรงกลางลูกตรงกลางพาไปตรงกลางเลยอ่า
เอาละพามาแล้วบ้านเขานิเวศว่าไงอ่านี่
เริ่มเล่นใหม่ด้วยการแท็กบอลแท็กบอล
อ่าอ่า
อ่าแท็กบอล
เป็นไงอ่านี่
อ่านั่นดูครูดิวทำให้ดู วางก็ได้แล้วก็เคลียร์อ่า
อ่าอ่า
วางแล้วก็เคลียร์อ่าให้บอลมันเคลื่อนนิดนึง
นี่ต้องทำให้น้องดู
ก็เล่นได้
เราเป็นตัวอย่างที่ถูกต้องน้องบอกอ่า
อ่าชัดเจนกลัวน็อกออน
นี่ไง นี่ไงอ่ากลัวกลัวกลัวอยู่เหมือนกัน
เออ เขาสอนง่ายๆผมไม่ชอบเขาชอบยากๆ
ใช่ง่ายไม่เอาอย่าอย่างนี้แหละเป็นลูกโทษแล้วนี่
ลูกโทษครับ ถอยครับถอยครับถอยครับถอย
นี่ นี่นี่เอาละนี่
อ่ามีเส้นสิบเมตรอยู่ถอยมาดีมาก
เอาละ ดีมากเลยไหม
อ่า
เอาละครับผมมาแล้ว
เอาครับนี่
นี่
นี่นี่
เดือสิงห์คงจะนะนี่
เขาฉลาดนะเลือกเอาช่องที่มันบางๆอ่าบางๆ
อ่า บางๆใช่ไหม เอาละ
อย่างน้อยได้พื้นที่
อ่า
นะครับยัง ดูการได้เปรียบและและ
ครับ และ
มา
ยังเป็นลูกโท
โอเคเป็นลูกโทษครับถอยอีกครับ
ษ แทตึกสูง
ถอยครับถอยครับนี่ นี่เขาโดนไปตั้งสี่ห้าครั้งเขาก็รู้แล้วว่า
อ่ารู้แล้ว
สัญญาณมือแบบนี้เราต้องถอย
จ้า แม่มีมีคุยเออยู่ข้างๆผมก็ดีใจแล้ว
ครับ
ไม่ตีกลับมาแล้ว
เล่นแล้วครับ
ตีกลับมาแล้วดีใจจัง
นี่
เอ้าในสนามเลยคุณครู
เขานิเวศยังได้โอเคครับมา
เอามาแล้วไง เอ้า
เสียลูกโทษแล้วครับทางฝั่งครับผม
ให้ได้เปรียบอยู่นะให้การได้เปรียบอยู่นะนี่
ดูว่าจะ
เอ้า
ไม่ได้ครับยังได้ครับยังลูกโทษอยู่
เป็นลูกโทษเป็นลูกโทษ
ถอยครับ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 
ถอยสิบเมตรนะครับอ่าวลึกใต้
อ่าถอยครับ
อ่าวลึกใต้ถอยสิบเมตร
ไหนได้ทางนี้
เขานิเวศได้เล่นนะเขานิเวศเขานิเวศได้เล่นนะเขานิเวศได้เล่นนะ
ได้เขานิเวศเขานิเวศได้เล่นครับอ่า ผู้เล่นของทางเทศบาลอ่าวลึกใต้นั้น เล่นอันตราย
ครับ จ้า ครับผม
เอาครับเหลืออีกประมาณสิบเมตร
เอา สิบเมตร เป็นยังไง เอาละเอาละเขานิเวศมาแล้
เอาละครับ ทะลุขึ้นไปตรงๆครับ
ว โอ้ ยังไม่ถึงโอ้โหดันกลับมาเลย
ยังไม่ได้ครับอ้าว
อ้าวถอยไปไง
forward pass หรือเปล่า
โอ้น่าจะเป็น forward pass แล้วครับผมเนี่ยส่งบอลไปทางด้านหน้าไม่ได้นะครับ
ครับ แม่
อย่างนี้ไม่ได้การส่งบอลแล้วต้องส่งไปทางด้านหลัง
ครับผม
ขนานได้ส่งไปทางด้านหน้าไม่ได้
ด้าน ด้านข้างหรือด้านหลัง
ครับผม เป็นสกรรมครับ เขานิเวศบอกว่าไม่เป็นไรไม่พือไม่พือ
ไม่เป็นไร
ลองพอมาไลฟ์สดเองเลย
อ๋อท่านรอง ทำหน้าที่ไลฟ์สดเองเลย
ครับผมเอ้ ยยังไงล่ะยังไงล่ะ
สังกัดท้องถิ่นนะเขานิเวศนี่ใช่ไหมลุงไท
ขอ
อ่าสังกัดเทศบาลเมืองระนอง
ขอเสื้อได้ไหมครับท่านรองโอ้ เบรกแล้วเบรกแล้วเบรกแล้วน้องออนก่อนน้องออนก่อน
มาแล้วครับ ไปเอาแล้วถูก tackle แล้วก็ล้มลงไปบอลมันกระเด็นไปข้างหน้า
ครับ หน้า เอาลงหน้า
เพราะนั้นทักษะของการถือบอลการ
ครับ
ครอบครองบอลนี่ก็สำคัญ
อ่า สำคัญสำคัญสำคัญ
นะครับโดยเฉพาะในช่วงของการปะทะหรือ tackle
อ่ามามา ครับ
ขอเปลี่ยนตัวครับอาจารย์
ครับ ครับผม
หมายเลข
เอาเสื้อเอี้ยมตัวหนึ่งได้ไหมเอาเสื้อเอี้ยมตัวหนึ่งสีส้ม เอาเสื้อเอี้ยมมาใส่ก่อน
ครับ
อ่ะไปเอาเสื้อเอี้ยมเอาเสื้อเอี้ยมก่อนเอาเสื้อเอี้ยมก่อนเอาเสื้อเอี้ยมก่อน เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวหยุดเวลาครับหยุดเวลาครับเอาเสื้อเอี้ยมก่อนลงเสื้อเอี้ยมโอเคครับ จ้าจ้าโอเคครับไป นี่ก็ตำรวจนะ ตำรวจตระเวนชายแดนนี่เบอร์สิบเจ็ด จากมุกดาหารมารับราชการอยู่ที่เนี่ยไประนองเราไม่ได้ออกมาเลย คนเดียวเลยมุกดาหารจำได้สมัยก่อนเนี่ยผมไปปล่อยลมรถผมเลยครับตำรวจนี่ปล่อยลมรถผม
นะ
อ่าผมไม่ยอมไม่ได้ผมแจ้งหัวหน้าสมชายไว้แล้ว นี่ปล่อยลมรถผมต้องเอาคืน หยอกหยอกนะหยอกลงไปแล้วลงไปแล้ว ยังมียังมี ล็อกล้อล็อกอะไรนี่ทุบขึ้นหลังรถหมดเลย มองมองเอ้าลงไปแล้วครับ ลงไปแล้วเปลี่ยนตัวคุณครู
ตามอยู่แค่ห้าจุดเองนะ
ครับผม อ่า เฮ้ยชมกันเอง ชมกันเองชมกันเอง อ้าวโอเคครับเวลาเดิน
พร้อมครับเวลาเดิน
คนดังคนดังคนดัง โอเคครับอาจารย์ ทางด้านเขานิเวศนะได้ใส่บอล
มาดูลูกนี้ครับมีโอกาสตีเสมอหรือเปล่าโอ้บอลมันออกทาง
ครับ ออกทางอ่าวลึกใต้
อ่าวลึกใต้ เอาครับตีโค้งยาวขึ้นมา
โอ้ โอ้
hand off ไปหนึ่งครั้ง
อ้าว เขานิเวศว่าไงตอนนี้
พื้นที่พอหรือเปล่าในการทำความเร็วหมายเลขสิบโอ้
โอ้ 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 ม้วนเดียวเลย
หนเดียว
โอ้โห แรงจริงๆแรงจริง
โอ้โห
ท่านรองบอกว่า
เล่นในบ้าน
สุดยอดอ๋อเล่นในบ้าน
เออเล่นในบ้าน
ทีมเย้าใช่ไหม
ใช่ครับผม
ทีมเย้านะ ไอ้ บ้านเขานิเวศนี่ทีมเยือน ครับผม นี่ เป็นไงล่ะท่านรองหันมองเลยเออ
ช็อตเด็ด ช็อตเด็ดของโค้ชยุ่งครับ
โคตรยุ่งโคตรยุ่ง
เออมันมีอะไรบางอย่างค้ำคออยู่
ดูชื่อ ดูชื่อก็แย่แล้วโค้ชยุ่งครับผม ไม่ค่อยว่างยุ่งทั้งวัน ดูแล้ว
คำนี้มันเจ็บปวดจริงๆ
กับคุณครูกับคุณครูที่ใส่หมวกกับคุณครูคนหนึ่งท่านหนึ่งนะดูแลด้วยกันในเสื้อแดงๆมาแล้วนี่เอาจริงด้วยเอาจริงด้วยนี่เอาจริงแล้วนี่เลียปากเลยเอาจริงแล้ว
ครับผม เชิญครับมา มันเขี้ยวอย่างเลย
บ้านเขานิเวศขอเป็นตัวด้วยนะครับบ้านเขานิเวศระนองครับมาครับอาจารย์ครับ
อ้าว
สิบสองปีชายครับคู่ต่อไปภูเก็ตเวิร์กระบองแล้วอ่าวลึกน้อยครับอ่าวลึกน้อยครับ
มวงเลยลูกมวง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 
เอาหมวกเรา หมวกข้างบนแล้วลูกหมวกข้างบนจ้าเอาหมวกข้างบนกันจ้า จ้าคนสวยเหรอเนี่ยเอ้านึกว่าหนุ่มรอ โอเคแค่การวิ่งการเดินเราก็รู้แล้ว
นะครับ เราเห็น
ว่านายพวกเดียวกับเรา
เราเห็นเขาเคยชกมวยมาแล้ว
อ่าเราเคยเห็นกันแล้วนี่เขาไม่ธรรมดานะคนนี้ไม่ธรรมดานะเบอร์เจ็ดเนี่ย
เล่นรักบี้ก็ต้องได้ อ่าฮะ
เปลี่ยนออกมาวิ่งออกมาก็ไม่ธรรมดาครู
ครับผม
นี่ดูดู เห็นใจใจอย่างนี้วิ่งหน้าดูแล้วนี่อาจารย์แฮมจะก่อนเป็นอย่างนี้แหละอาจารย์แฮมประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็ใหญ่โตเลยแต่ก่อนตัวเล็กตัวเล็ก เอ้าเป็นไง บ้านเขานิเวศโอ้โหมาแล้วบ้านเขานิเวศ เป็นไงเข้ามือเข้ามืออ่าวลึกใต้อ่าวลึกใต้เปิดออกไปแล้วเอา
หมายเลขสิบหกครับ
เฮ้ย ยังอยู่ฮะ
ยังอยู่ครับรอบนี้
ยังอยู่ยังอยู่ อ่า
ขานี้ยังไปไม่ถึง
มาใส่หมวกเลยคู่ต่อไปมาใส่หมวกเลย
อ่าเป็นลูกโทษ
ใส่หมวกได้เลยลูกอ่าสิบสองปี อ่าเล็กน้อยมาเลยครับรายงานตัวได้เลยภูเก็ตบัวกระบองมาเลยครับมามามา
ถอยมาถอยมาถอยมา
ครับผม เอาแล้วบ้านเขานิเวศได้เล่นนะอาจารย์นะ
โอ้ผมเข้าไปดูในเพจเมื่อสักครู่นี้นะเป็นไงอาจารย์ อีกประมาณยี่สิบกว่าคน
อุ้ย
จะครบ
เดี๋ยวผม
ห้าพัน
สุดยอดเลยโอ้ยยอดเยอะเลย ไปกดไลค์กดแชร์เราด้วย
ครับผม
เพจอะไรนะอาจารย์เพจอะไรนะ
รักบี้ภาคใต้
รักบี้ภาคใต้รักบี้ภาคใต้ครับไปกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยเลย
อ่า หลายทีมไม่ได้มาแต่ว่ามีโอกาสได้
ใครมีโทรศัพท์รีบเลยรีบเลยกดไลค์กดติดตามให้เราด้วย
ดูทางเพจ
เราเป็นลูกโทษเลย
นี่ ทีมงานเราขนาดนี้
ครับ
สดๆให้ดูยังดูในเพจเลย
อ่ายังอยู่ในเพจเลย
อ่า
สวยงามรูปสวย
เพราะว่าจะไปชม
อ่า
คนไลฟ์สด
ครับผม
นะ
บ้านอ่าวลึกน้อยอยู่ไหนเอ่ยมารายงานตัวเลยจ้าอ่าวลึกน้อยจ้า โอ้ยลงไปเมื่อสักครู่นี้เป็นไงอ่ะ
ได้
เป็นไงอ่ะ
ได้หนึ่งช็อต
อ่า
ก็ชื่นใจแล้ว
ชื่นใจแล้วอ้าวอ้าวเป็นไงเป็นลูกโทษนี่ใช้มือเล่นลูกไม่ได้ล่ะแบบนี้ไม่ได้พักบอล
นะ ถอยมาครับถอยมา
เอาละ ต้องถอยมาสิบเมตรเลยทีนี้ อ้าวถอยมาให้ถึงเลยเรา
เราอย่าว่าเยอะนะพี่เก
ครับ
ดูข้างหน้าเราประมาณสามสิบ
เต็มเลย สามสิบเลยไหม เอ้า
เราอาจจะไม่ปลอดภัย
อ่า
เอาครับ เอาได้แต่เสื้อครับตัวไปแล้วเสื้อนั่งอยู่
อยู่เอ้า เอ้า เอ้า ไปเลยทีนี้เอาไม่ได้เบรกแล้วเป็นออฟไซด์นี่
ไม่ได้ครับไม่ได้
ครูดิวบอกว่าไม่ได้ครับโรงเรียนวัดไผ่ส้นใช่ไหมคนนี้
เมื่อกี้หมายเลขอะไรครับทำเสื้อขาด
ฮะ
ชดใช้ค่าเสียหายด้วยครูยุ่ง
เอาแล้วมีเสื้อขาดกันด้วย
นั่นไง
เอา เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
สวัสดีพ่อยังลูก เออ
นายเป็นลูกเราหรือเปล่า ทำไมหน้าเหมือนเราเลย
ทำไมเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ยอมมาหาตั้งแต่เมื่อวาน
เออถ่ายรูปก่อนได้ไหม
เออ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหยิบกล้องเลยดิพี่บอส
นี่
พี่บอส
นับนับเวลาดูแล้วมากระบี่เมื่อสิบปีที่แล้วใช่ไหม
เออ
เออ ผู้จัดการทีมครับของวากบอล พี่เค
ผู้จัดการทีมวากบอลครับเชิญนะครับเชิญขอบคุณครับเอาลึกน้อย
ประสานทางพี่เลิงหน่อย
เฮ้ย มันเจอได้ไง เฮมาตัดไฟเตรเฮน้องมีแพ้ ผลการแข่งขันเป็นไงอาจารย์เจ็ดศูนย์ใช่ไหม
เจ็ดศูนย์ครับ ใช่ไหมหรือว่าสิบ
สองทาย
สิบเตะเข้าไม่ยุ่ง
สิบ สิบสองศูนย์
สิบศูนย์ต่อศูนย์
คู่ต่อไปครับภูเก็ตวากบอลแล้วอ่าวลึกน้อยจ้า
คู่ต่อไป
ครับ
วากบอล
วากบอล
พบกับ
อ่าวลึกน้อย
อ่าวลึกน้อยครับสิบสองปีชาย
จ้า อ่าวลึกน้อยผมอยู่ตรงไหนเอ่ย
เสื้อเขียวเสื้อลูกพี่เค
อ่ามาลงสนามได้เลยนะ
ลูกอาจารย์เคเล่นเอาลึกน้อย
อ๋อ ลงได้เลยลงได้เลย
อ่า
ไปขอบคุณ
เอา
หมวก
โค้ช
หมวกมาคืนด้วยนะหมวกมาคืนด้วยครับโลกเอาเสื้อมาคืนด้วยหมวกมาคืนด้ว
ครับหมวกหมวก อ่าขอบคุณทีมมาจากบ้านเขานิเวศ
ย ของนิเวศก็ไม่ธรรมดานะไม่พูดเลย
อ่าแล้วก็อ่าวลึกใต้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
เออ เรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อย
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ
ๆครับ
ผู้ปกครอง